เอาล่ะท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่เกมบีเทพมรณะในเวอร์ชัน Roblox ซึ่งภายใน part นี้เราเราจะมาเปิดร่างของควินซี่ขั้นสุดท้ายกัน คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าอ่าคลิปนี้อยู่ใช้เวลาทำนานมาก ใช้เวลาสองสามวันขึ้นเลย เพราะว่าเราได้ไปแบบไปเดินฟาร์มบ้างอะไรบ้าง ก็คือทำหลายอย่างนะ แต่ว่าในการเปิดร่างของเราเนี่ยใช้เวลาทำสองวัน ก็ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดอธิบายต่อในคลิปเนาะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของอยู่ด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยก็เข้าไปรับชมกันได้เลยไปะทุกคน ซึ่งภายในคลิปเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ายูกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งภายในสถานที่ที่ยูกำลังจะเดินไปเนี่ยยูกำลังจะเดินไปสถานที่ที่ทำร่างของควินซี่ขั้นสุดท้าย ในส่วนของการทำร่างของควินซี่ขั้นสุดท้ายเราต้องมี rank ระดับ S ขึ้นไป ซึ่ง rank ระดับ S เนี่ยจะได้จากการลง quest Invasion ซึ่ง Invasion เนี่ยจะอยู่หน้าที่มาซื้อหมวกของควินซี่เลย ก็ให้คุยกับเขา แล้วก็เวลาเราลงเสร็จแล้วเก็บกล่องเสร็จเนี่ย มันจะมีให้เราอัพเลือด อัพ strength อัพ ability ซึ่งการอัพพวกเนี้ยมันจะมีบอกอยู่ทางด้านขวามือของหน้าจอ ว่าต้องการให้อัพ skill combat ต้องการให้ skill ability ต้องการให้อัพ skill mana อะไรแบบนี้ มันจะมีบอกให้เราทำอยู่ทางด้านขวามือ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจอีกก็สามารถไปดูคลิปที่แล้วของอยู่ได้นะ ที่เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้สามารถไปดูได้ <laughs> ใครที่เดินข้ามผ่านประตูนี้ไป นั่นก็คือการเตรียมใจ ถ้าเกิดว่าเดินข้ามผ่านประตูนี้มา ก็คือแสดงว่าท่านผู้ชมนั้นพร้อมแล้วที่จะสู้กับมัน บอกไว้ก่อนนะว่าไอ้บอทตัวเนี้ยคือโหดมากอย่างกับคนจริง ๆ เลยเพราะเผลอมันมันไม่ใช่ไม่ใช่คนด้วยซ้ำไป มันเป็นมันมันเหนือบอทเหนือคนไปแล้วอ่ะ คือมันเก่งมันเก่งมากอ่ะ คือไม่รู้จะสู้ยังไงจริงๆนะตอนที่อยู่ทำอ่ะ เราใช้เวลาหนึ่งถึงสองวันเลยในการทำก็หนึ่งวันที่ว่างนี่คือยูใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะ <laughs> คือแบบไม่ไม่ไม่อยากท้ออ่ะยูอยากเปิดร่างขั้นสุดท้ายมากเลยอยากรู้ว่าเราจะได้ปีกจะได้ร่างแบบไหนกัน ก็ลงแบบนี้แล้วก็แพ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 ้ แต่ว่าแน่นอนท่านผู้ชมคงไม่ได้แบบว่าอยากมาดูยูเล่นแล้วก็แพ้แล้วก็แพ้แล้วก็แพ้แบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมยูเชื่ออย่างนั้นพองั้นเดี๋ยวเราจะตัดให้มันเหลือแค่นิดเดียวพอ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้จะนั่งอธิบายไปก็แล้วกันเนาะ ก็ในการทำเปิดร่างของควินซี่เนี่ยมันต้องลงเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมลงแบบว่ายังลงแล้วมันไม่ work ลองไปเปลี่ยนพลังดู หรือว่าไปเปลี่ยนพลังของ strength เลือด spirit หรือเพิกอะไรแบบนี้นะ ให้ลองไปรีดู การรีพลังเนี่ยมันจะอยู่ที่โลกแรก โลกแรกเนี่ยมันจะอยู่แถวๆเออเดี๋ยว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 ส่งสถานที่ให้นี่นี่ถ้าเกิดจะรีพลังนะ ก็วิธีการทำวิธีการรี strength รีเลือดรีพวกสปิริตก็ให้เดินตรงไปจนสุดทางเลยเห็นไหมมันจะมีคนยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ยืนสินะมันนั่ง แล้วก็มันเป็นสถานที่เปลี่ยวๆแล้วก็ตอมเป็นมีโลโก้ก็ตามที่เห็นเลยนะ ให้กดตามอยู่เลยนะ ให้ใช้เงินแปดร้อยบาทแล้วก็ I am นี่กดไปเลย นี่แล้วมันก็เท่านี้แหละเสร็จแล้วรีเสร็จแล้ว แล้วก็พอเรารีเสร็จแล้วเนี่ยเรามาเช็คนี่ อ่าใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้เวลาอัพ strength อัพเลือดให้มันแบบดีๆเนี่ยท่านผู้ชมไปทำให้พวกเลือดเป็นระดับห้าดาวนะก็ไปเข้ายิมให้เป็นห้าดาวแล้วก็ไปลง quest ลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มระดับมันจะไม่ใช่สิมันจะเพิ่ม strength เพิ่มอะไรแบบเนี้ยได้สูงขึ้นก็ถ้าเกิดว่าเป็นห้าดาวต้องทำเป็นโลกควินซี่โลกของควินซี่เนี่ยจะมียิมอยู่ซึ่งมันจะอยู่หน้าปราสาทปราสาทของโจฮาบัตเลยไม่ใช่ไม่ใช่หน้าปราสาทก็คือนอกปราสาทนะไม่ใช่ไม่ใช่นอกปราสาทนะอยู่ในปราสาทแต่เป็นสถานที่ของโจฮาบัตตั้งอยู่อะให้ไปนั่น ให้ไปตรงนั้นแหละอะลองลองลองเดินเดินหาดูมันจะมีอยู่หรือไม่กันงั้นก็ใช้ฮาคิสังเกตที่เกมมันเอามาให้อะ มันจะบอกสถานที่อยู่ว่ายิมอยู่ที่ไหน <laughs> แล้วทีเนี้ยเวลาเราลง quest พวก invasion หรือว่าพวก quest โลกของควินซี่เนี่ยมันก็จะทำให้พวก ability พวกอ่าพวก strength พวกเลือดอะไรของเราเนี่ยมาสูงขึ้นด้วยถ้าเราลงแบบนั้นอ่ะคือมันจะอย่างเช่นนะเรามีศูนย์อยู่ใช่ไหมถ้าเราลง quest หนึ่งเนี่ยแล้วพวก strength ของเรามันเป็นระดับห้าดาวเนี่ยเวลาเราลงรอบหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราบวกเลือดไปเป็นสองร้อยไม่ก็หนึ่งร้อยไม่ก็ร้อยอ่าร้อยห้าสิบได้เลยก็ประมาณนี้เนาะขอให้ให้เขาแบบเข้าใจตามนี้จริงๆแล้วการลงแต่ละรอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งด้วยนะอ่าไม่ใช่ว่าจำนวนครั้งแบบนั้นนะเราจะทำให้มอนมันอ่อนแอขึ้นนะไม่ใช่นะคือมันจะทำให้เราแบบได้ประสบการณ์การเล่นที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบว่าได้ได้ประสบการณ์การเล่นเกมอะท่านผู้ชมเข้าใจไหมเวลาที่เราแบบยิ่งลงยิ่งลงไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราจับจุดจับจุดมันได้แต่ว่าเก่งจริงๆนะที่บอก <laughs> คืออยู่ต้องใช้เวลาสองวันนะกว่ายูแบบจะทำได้อะ ก็ครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ยูผ่านก็มาดูกันว่ายูผ่านไปได้ยังไง คือหลักๆแล้วเนี่ย skill ของเราน่ะจะชอบโดนขัดหรือไม่งั้นก็ skill ไม่โดน อืมแต่ถ้าเราไปเล่นกับพวก bot หรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยคือ skill มันอ่ะจะแทบไม่โดนขัดเลยแทบจะไม่โดนไม่โดนเอ่อแทบแต่ว่าแต่ว่าล็อกเป้าโดนตัวเราตลอดเวลาเลยด้วยซ้ำไป มาดูกันว่าครั้งนี้เดี๋ยวจะผ่านไหม ก็จริงๆไม่ต้องอันนี้แหละแต่คือ อ่าขอให้รู้ว่าท่านผู้ชมอ่ะต้องหาวิธีการรับมือกับมันให้ได้ก็คือต้องจับจุดมันให้ได้เพราะว่ายิ่งคนที่เล่นควินซี่แล้วแบบมี skill ของจูฮาบัตอ่ะยิ่งยิ่งแย่ไปใหญ่เลยเพราะว่ามันจะเรียนรู้แบบพวก skill ของเราอะไรเงี้ยมันจะเรียนรู้จากเราทั้งหมดเลย โอเคมาดูกันว่ายูจะสามารถจะผ่านไปได้ไหม มาดูกัน มานี่ยูเปิดจูฮาบัตก่อนนะนี่เห็นไหมมันเปิดด้วยคอยดูคอยดูเห็นไหมมันเปิดด้วย คือถ้าเกิดมันเปิดอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าท่านผู้ชมควรที่จะจะทำยังไงก็ได้ให้ร่างของจูฮาบัตมันหายไปด้วยเนี่ยเราต้อง skill ให้โดนถ้า skill พลาดแม้แต่ skill เดียวคือจบเลยนี่เห็นไหมคืออย่างน้อยอะท่านผู้ชมต้อง combo ให้มันตายภายในครั้งเดียวถ้าปล่อยให้มันรอดอะคือมันจะ ยากกว่าเดิม หลักๆแล้วคือให้จำไว้อย่างสิ่งหนึ่งคือ combo skill ให้โดนทุก skill ห้ามพลาดแม้แต่ skill เดียวถ้าเกิดพลาดแม้แต่ skill ก็คือท่านผู้ชมให้รู้ว่าตัวเองแพ้แล้ว อืม แล้วก็ต้องหลบให้โดนเนี่ยต้องรอจังหวะที่มัน warp อะแล้วเราค่อยใช้ skill พุ่งหรืออะไรเงี้ยใครที่เล่น skill แบบยวนนี่คือแบบจะจะยากหน่อยเพราะว่าต้องใช้เวลาแบบเรียนรู้นานเลย <laughs> นี่น้องชนะ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้คือเราได้ร่างแล้วนะ แต่ใครที่ชนะไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะว่าเอ้ย พี่ร่างอยู่ไหน แบบบางทีบางคน bug แบบว่าออกมาจบจบเกมแล้วเนี่ย ไม่สามารถเปิดร่างได้ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะ คือเกมมันเหมือนมัน bug หรือมันอะไรสักอย่างให้ท่านผู้ชมอะเอาเกมเข้าใหม่ ก็ในกรณีนี้เป็นในกรณีแบบยูเนาะก็ถ้าเล่นผ่านแล้วไม่สามารถเปิดร่างได้ก็ให้เอาเกมเข้าใหม่เลย เพราะงั้นพอเกมเข้าใหม่แล้วเนี่ยหลอดด้านซ้ายมือเราจะรีทุกอย่าง ให้เรามาเก็บแต้มด้านซ้ายมือให้เต็มก่อนหรือว่าเราจะไปลง invention เพิ่มทำ quest ทำอะไร เพื่อพวก ability หรือว่าอัพเลือดอัพ strength ของเราก็ได้ ก็ให้ลงแบบนั้นนะเห็นไหมอย่างตอนนี้คือของยูเนี่ยรีแล้วยูก็ใช้ประมาณนี้ถือว่าจะสามารถอัพตามยูหรือว่าอะไรก็ได้ก็คือแต่ละคนอ่ะเล่นสูตรไม่เหมือนกันนะ ของยูก็กว่าจะคิดค้นสูตรหรือว่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลาสัก <laughs> พักใหญ่เลยก็ใช้อย่างที่ว่าไปก็ใช้เวลาสองวันเนาะ <laughs> ในส่วนของตรงตรงนี้เราจะมาลงระดับ S โชว์ท่านผู้ชมก็คือ Invention ระดับ S เป็น quest ของควินซี่ระดับขั้นสุดท้ายเลย คือ quest เนี้ยมันจะต่างกับ quest ระดับเอ่อ rank D rank B แล้วก็ rank อ่าใช่ใช่ rank D rank B มันจะต่างกับสอง quest นี้หน่อยเพราะว่า quest พวกนั้นก็แค่ฆ่ามอนแล้วก็รับของแค่นั้นเองไม่มีอะไร แต่ quest เนี้ยทางฆ่ามอนรับของคือ quest นี้จะยากอย่างหนึ่งคือมอนทุกตัวจะเข้ามาหาเราทุกตัวเลยนะ <laughs> อันนี้จะไม่สามารถหลบได้ เพราะเอ่อคือคือท่านผู้ชมต้องมั่นใจว่าคือไหวจริงๆนะ เพราะว่า <laughs> มันอย่างที่ว่าไปมอนทุกตัวจะเข้ามาหาเราทุกตัวนะจะไม่มีตัวไหนแบบจะหลบเราอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งรายละเอียดของด่านเนี่ยยูยังไม่เปิดให้ท่านผู้ชมดูเนาะให้ดูคลิปหน้าก็คือเดี๋ยวยูจะเล่นกับน้องกับน้องจอร์ดี้เราจะให้ดูความกว้างของ map เราจะให้แบบพาทัวร์หรือว่าอะไรแบบนี้เนาะภายในคลิปนี้เราจะมาสอนแค่วิธีการเปิดร่างขั้นสุดท้ายของควินซี่แค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกทีนึง <laughs> แล้วก็ในด่านเนี่ยจะมีหัวหน้าหน่วยอยู่ด้วย พอเราฆ่าหัวหน้าหน่วยตรงนี้เสร็จเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันจะมี ถ้าใครแบบว่า อันนี้หน่อยก็เดี๋ยวอาจจะเจอเคมปาจิ ถ้าแบบไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองอย่าสู้กับเคกับเคมปาจินะ ให้ออกจากที่นี่โดยทันที เพราะว่าเคมปาจิเนี่ยยากมาก อย่าโดน skill ก็พอแค่นั้นแหละ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีของระดับอ่า godly คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะว่าอ่าห้ามทำ quest อะไรพลาด หรือไม่งั้นก็มันอยู่ที่โอกาสอะเพราะว่าในเกมเนี่ยจะมีระดับ godly ถ้าใครลงระดับ S นะ มีโอกาสได้ระดับ godly godly เนี่ยเป็นระดับที่สูงที่สุดในเกมนี้แล้ว <laughs> ใครดวงดีหน่อยก็จะได้ระดับ godly <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบตลาไปแค่นี้แล้วแหละ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆของยูด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวยูจะลงคลิปให้ดูทุกวันเลย <laughs> ภายในคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ใครกดติดตามให้ยูแล้วนะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการสนับสนุนช่องของยูเนาะ แล้วเจอกันทุกคน see you again.